ครับต้องขอกราบสวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวที่ผมได้มานะครับ จาก ไอ ดี รอง ไอ ดี ที่สามนะครับ โอ้โห พี่มีกี่ ไอ ดี มีสาม ไอ ดี ก็มันก็ได้ช่วงที่อัปเดตนะเพราะเขาแจกเพชรตั้ง หนึ่งพัน เพชร แต่ในสอง ไอ ดี นั้น ไอ ดี แท้และ ไอ ดี รองอันที่สองเนี่ย ไม่ได้ตัวในตำนานสักตัวเลยนะ โอ้ยเสียใจมากเลยครับ <laughs> แต่มา ไอ ดี ที่สามก็เป็น ไอ ดี ที่ไม่ค่อยเก่งสำหรับผม แต่ก็ได้ตัวในตำนานมาตัวหนึ่ง เป็นตัวที่ไม่รู้ว่าจะเก่งไหม เพราะไม่เคยใช้แล้วก็ไม่เคยได้ด้วยครับ ก็คือตัว พ่อมดเวทนั่นเอง ไม่รู้มันเก่งไหมนะ อืม ไม่ ไม่รู้ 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 อ่า ผมอัพได้แค่นี้แหละ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น ไอ ดี นี้นานไง ไปดูกันดีกว่าว่าถ้ามันเป็นต่อสู้มันมันจะเป็นยังไง อุ้ย ในทางนี้เขาก็ได้พ่อมดเวทเหมือนกันอ่ะ โอ้โห มันจะอะไรจะปานนั้นนะ <laughs> เราจะมาดูว่าพ่อมดเวทมันจะเป็นยังไง น่ามันจะได้ดีแท้นะ เพราะว่าดีแท้ไม่มีพ่อมดเวทเลย เฮ้ย ทำไมแหลกเงี้ย ดู skill ออกปั๊บ skill ออกยังไง skill โอ้ skill ออกช้าว่ะ ปั๊บ อ้า ออกช้ามันก็จะ ทำการสะท้อนนะครับ สะท้อน สะท้อน ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยใช้ตัวนี้ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เห็นจากช่วงนี้ก็ดันมีคนใช้อะครับ <laughs> นี่นี่ โอเคนะครับ ก็ไปดูใน ทาง dungeon แล้วกันนะ ว่าถ้าเราไปโดนไปลง ไปลง dungeon แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง คือผมก็เพิ่งได้มา ผมก็รีวิวเลย <laughs> ไม่ได้ทดสอบทดสอบอะไรเลย โอเค มันก็จะยิงครับ ยิง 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 <laughs> skill ของมันก็รู้สึกว่าจะดีอยู่หรือเปล่า เพราะว่า skill มันเยอะเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ skill นี้มันปล่อย โอ้โห ปล่อยรถไปเยอะนะ ก็เรียกน้อยนี่ไง <laughs> มันปล่อยกระจายให้กับ มันปล่อยใส่ตัวฮีโร่นะครับ ทั้งสามตัวเลยที่เป็นฮีโร่ แต่ถ้าไม่ใช่ฮีโร่ก็จะไม่ปล่อยนะ เป็นพวกทหาร อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ เรียกว่ามีตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการที่จะมีฮีโร่มาอ่ากวนใจ มีแต่ทหารมากวนใจ นี่ปล่อยตัวนี้ไปด้วยเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวนินจาครับ <laughs> ตัวนินจาฮัตโตริ เจิบเจิบเจิบ ผมชอบเวลามันฟันนะจบจบฟันเร็วด้วยนะประเด็น แล้วมันทำอะไรได้ตัวนั้นนะที่มันกลมๆมันนะผมต้องไปอ่าน skill ใหม่นะ เร็วหน่อยเร็วหน่อย ก็รออยู่ชุบๆ เดี๋ยวผมขอไปดู skill ของมันนะว่ามันมีอะไรมาบ้าง โอเค skill พ่อมดเวทอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เป็นครั้งเป็นอัปเดตเป็นอัปเดตแบบครั้งยิ่งใหญ่นะแต่ <laughs> แต่คือ ไม่นานเท่าตัวอ่า ตัวแม่มดฟักทองนี่นานมากเลยนะ เออนานแบบนานแต่อันนี้ปรับปรุงน้อยกว่าแม่มดฟักทองแต่ดันเร็วกว่าแม่มดฟักทอง อืม ดีจริงๆนะ ไปดู skill ของไอ้ตัวมดเวท <laughs> ไอ้พ่อเวทดีกว่าครับ โจมตีครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปยังสามศัตรูครับ ก็คือไปยังสามตัวฮีโร่นะครับ ยิงกระจายนะ แค่สามตัวเหรอ อ้าว แล้วก็ลดความเร็วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาหกวิลดความเร็ว แล้วก็ใช้ skill กับสามพันธมิตรวินาทีเป็นห้าวินาทีครับ สะท้อน อ่า สะท้อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลับไปยังศัตรูนะครับ อ่า สะท้อนกลับไปยังศัตรู ป้องกันนะ มีป้องกันจากศัตรู อ๋อ ป้องกันจากศัตรู แล้วก็ cooldown เป็นเวลาเจ็ดนาทีนะครับ เพิ่มก็จะเพิ่มไปเลยนะ เวลสิบนี้ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะ เป็น สี่ร้อยยี่สิบ แต่ความลดความเร็วไปประมาณ แปดสิบ ถ้ามีฟักก็เร็วดีอ่ะ เออ เออ ว่างั้นอ่ะ ใช้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ใช้อะไรจัง ชออ่าเท่ติดนะท่าท่าถ้าวิวัฒนาการแล้วเท่มากนะ ไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเอามารีวิววันนี้ก่อนครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวอะไรก็ คอยดูคลิปหน้านะครับ <laughs> พูดแค่นี้นะครับ <laughs> บายครับ เจอกันคลิปหน้า อู้หูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 โอเค บายครับ